สวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีครับพี่อาทิตย์ครับสวัสดีครับพี่หมิงครับสวัสดีครับนักลงทุนครับได้ยินใช่ไหมครับ
ชัดเจนครับเริ่มได้เลยครับคุณณัฐครับ
ครับเอ่อภาพของ BJC นะครับเรามีการปรับในแง่ของตัว target price นะครับใหม่นะครับลงมาอยู่ที่ประมาณสามสิบบาทแต่ยัง recommend buy เหมือนเดิมนะครับโดยเรามองจังหวะในปัจจุบันเนี่ยเป็นจังหวะในการซื้อนะครับเหตุผลหลักๆเนี่ยมาจากสามเหตุผลแม้ว่าจะมีการปรับประมาณการลงเพื่อสะท้อนในแง่ของตัวกำลังซื้อที่อ่อนแอนะครับเหตุผลเรื่องแรกเลยก็คือราคาหุ้นนะครับในปัจจุบันเนี่ยเราคิดว่าตอบรับในเรื่องของตัวประเด็นลบเรื่องกำลังซื้อที่มันถือว่าอ่อนแอเป็นไปตามภาพรวมของกลุ่มไปเรียบร้อยแล้วเหตุผล ดูที่อะไรเราดูกันที่ตัว พี อี forward นะครับปีสองสี่เนี่ยณปัจจุบันเทรดอยู่แค่ประมาณสิบหกเท่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตเนี่ยเกือบ สอง เอส เอ่อมากกว่า สอง เอส ดี แล้วครับอันนี้เป็นเหตุผลที่หนึ่งนะครับเหตุผลที่สองที่เรามองเอ่อบวกนะครับมากขึ้นกับหุ้นตัวนี้ก็คือว่าในภาพของ quarter สองนะครับเอ่อเมื่อวานเริ่มมีการให้ preview นะครับครั้งแรกเนี่ยเราเห็นสัญญาณบวกนะครับของการฟื้นตัวของ earning นะครับเอ่อเราคาดว่ากำไรปกติจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะครับเอ่อเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ year on year ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q การเพิ่มขึ้นในลักษณะของ year on year แต่ไม่เยอะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับ quarter ก่อนหน้าที่ติดลบไปถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับแล้วก็ดีกว่าที่เราและตลาดคาดหมายเอาไว้เดิมด้วยเราเนี่ยคาดไว้อยู่ที่ประมาณบริเวณเก้าร้อยล้านนะครับขณะที่ตลาดเนี่ยคาดบริเวณอยู่ หนึ่งพัน ล้านนะครับเหตุผลหลักๆมาจากขาของอะไรมาจากขาของตัวมาเอ่อ gross profit margin นะครับที่เอ่อตัว BJC เนี่ยเขารู้ตัวว่าเอ่อภาพของกำลังซื้อยังไม่มานะครับขา top line อาจจะเอ่อดันได้ค่อนข้างยากสิ่งที่เขากลับมาโฟกัสมากขึ้นก็คือการพยายามปรับกลยุทธ์ตั้งแต่ต้นปีละเน้นที่เอ่อจะสร้างในแง่ของตัว margin นะครับให้ดีขึ้นในทุกๆธุรกิจนะครับเอ่อทำให้ภาพของ quarter นี้เนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณบวกที่ชัดมากขึ้นในฝั่งของตัว gross profit margin ที่กลับมาเติบโตได้ในลักษณะของ year on year กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ basis point แล้วก็เอ่อ Q on Q เนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบ basis point นะครับเอ่อตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้กลบภาพลบในเรื่องของเซลล์ที่ไม่มานะครับแล้วก็กลบภาพลบในเรื่องของการที่เขาเอ่อหมดในเรื่องของตัว tax benefit ในตัวธุรกิจ Big C ไปได้ทันทีนะครับแล้วก็เริ่มกลับมาเห็นการเติบโตได้ตรงนี้เนี่ยสัญญาณบวกจะไปต่อเนื่องในช่วงของครึ่งหลังของปีนี้ด้วยเพราะว่าเอ่อสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาคิดว่าจะรันต่อเนื่องไปในในในตลอดนะครับก็ทำให้ภาพของการฟื้นตัวของ margin เนี่ยเราคิดว่าจะเป็น key highlight สำคัญเลยแล้วก็ไปบวกกับเรื่องสุดท้ายที่เอ่อเราเก็งกันในภาพของวันนี้นะครับที่น่าจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับตัว Digital Wallet ซึ่งต้องบอกว่า BJC เนี่ยเขามีตัวบริษัทเอ่อมีมีร้านค้าขนาดเล็กที่ ดำเนินธุรกิจอยู่ก็คือร้านมินิบิ๊กซีแล้วก็มีร้านเครือข่ายที่อยู่ภายใต้การดูแลของเขาเนี่ยก็คือร้านโดนใจนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขามีสัดส่วนรายได้กว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า Digital Wallet เนี่ยมีการ approve แน่นอนว่าตัวรายได้ของกลุ่มนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ทำให้เรามองว่าด้วยสามเหตุผลนี้เนี่ยเป็นจังหวะในการที่เข้าซื้อได้แล้วสำหรับตัว BJC ให้ target price ใหม่อยู่ที่ สามสิบ บาทนะครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณนัท พอดีราคาหุ้น BJC เนี่ยมันลงมาทำ New Low นะครับที่ยี่สิบ
ใช
บาท
่
ถ้าไปถามนักวิเคราะห์เทคนิคเนี่ยก็คือน่ากังวลน่ากลัวไม่เอา แต่ในมุมของพื้นฐานเนี่ยเรามองว่ามันไม่ได้มีอะไรแย่ใช่ไหมฮะ ก็คือลงมาตรงเนี้ยมันคือ timing ในการซื้อเลยแหละ นะครับ
ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับคุณนัท
ใช่แล้วครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพของการอ่อนตัวลงของราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าตัว
อืม
BJC อาจจะแรงกว่าตัวอื่นๆในกลุ่มนิดนึงเพราะว่าในฝั่งของตัว top line ของเขาเนี่ยอาจจะ โตคือคือเหมือน ติดลบมากกว่ากลุ่มนะครับอย่างตัว ซี พี ออล เนี่ยเขาบวกได้ใน level low single digit แล้วก็ในฝั่งตัว ซี พี เอ็กซ์ เนี่ยก็อยู่ในเลเวลใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาอาจจะเป็นเหมือนเบอร์รองในฝั่งของตัวผู้ประกอบการในกลุ่มค้าปลีกนะครับแต่ด้วยสามเหตุผลที่เรากล่าวไปว่าทั้งราคาหุ้นถูกนะครับทั้งในแง่ของการที่กลับมาโฟกัสในฝั่งของ
อืม
Margin แล้วก็ทั้งในเรื่องของตัว Digital Wallet ที่จะเป็นตัวช่วยเนี่ยก็ทำให้เรามองว่าราคาหุ้นที่ณปัจจุบันเนี่ยเป็นจังหวะในการที่เริ่มเข้าซื้อได้แล้วสำหรับหุ้นตัวนี้ครับ
อ่ะครับผมชัดเจนครับสำหรับตัว BJC นะครับ พรีวิว ออกมาแล้วดีกว่าที่เคยคิดกันเอาไว้ซะด้วยนะครับสำหรับ งบ คิว สอง นะครับเดี๋ยวก็รอดูตัวเลขจริงๆกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยการที่ราคาหุ้นอ่อนตัวลงมาตรงนี้คุณณัฐมองว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อแล้วก็สะสมได้สำหรับตัว BJC วันนี้ขอบพระคุณคุณณัฐมากๆครับ